สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอการกับแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF494T นะคะ ตัวนี้เป็นยันมา49 แรงม้านะคะ สวยๆเลยนะคะซิลล้อหน้าไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะ ทุกระบบพร้อมใช้นะคะ สวยเดิมๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับชุดใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังปิ่นให้เป็นผานใหม่นะคะ ในราคาเพียง 388,000 บาท ตัวนี้ยางสวยๆทั้ง 4 เส้น ยางหน้าเป็นยางใหม่นะคะ ยางหลังเป็นยางคู่เดิมที่ยังสวยๆอยู่ มาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ด้านท้ายเรามีปรับแต่งสีสันเนาะเพื่อความสวยงาม หลังคาไม่มีแตกนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะซิลด้านท้ายนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเช็คสภาพแล้วไม่มีจุดรั่วไม่มีจุดซึมนะคะ ตัวนี้สวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะลงไร่นะคะ เข้านาได้เลย PTO พร้อมปั่นนะคะ ตัว PTO เนี่ยผ่านการทำงานมาน้อยมากๆนะคะ ยางท้ายเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ดอกยางยังสูงใช้งานได้อีกยาวๆ ส่วนยางหน้าเราให้เป็นยางใหม่ มาดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ทำงานมา 988 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เรียกว่าเป็นรถที่สภาพค่อนข้างสวยนะคะทำงานมาน้อยนะคะ บอดี้งามนะคะ สีเดิมๆพร้อมใช้นะคะสำหรับตัวนี้แทรกเตอร์ยันมารุ่น EF494T นะคะ เป็นดีเซล4สูบ Direct Injection นะคะ ชุดใบมีดดันดินหน้าเรามีปรับแต่งสีสันเพื่อความสวยงาม ด้านหน้าหล่อๆเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ยันมา EF494T 49 แรงม้า เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูนะคะ กับสินค้าตัวนี้นะคะเป็นแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF494T 49 แรงม้านะคะ เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะคะ ขับขี่คล่องตัว รวดเร็วพวงมาลัย power ด้วยนะคะ ตัวนี้สวยเดิมสมบูรณ์นะคะไฮดรอลิกหน้ารวดเร็วค่ะ ใบมีดหน้าเนี่ยขึ้นเร็วลงเร็วตามใจสั่งเลยนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อพร้อมใช้นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อพร้อมลุยเลยตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ยันมา EF494T ตัวนี้นะคะ รถสวยสมบูรณ์เช็คสภาพเรียบร้อย ยางหน้าใหม่นะคะ สวยๆเลย ใครที่มองหารถแทรกเตอร์ยันมา 49 แรงอยู่ คันนี้ตอบโจทย์แน่เลยค่ะ มาดูด้านท้ายกันดีกว่าด้านท้ายนะคะ ระบบยกนะคะไฮดรอลิกท้ายเนี่ยรวดเร็วทันใจนะคะ ส่วนในเรื่องของการปั่นจะปั่น PTO ปั่น PTO นะคะ เกาะโรตารี่เกาะตัดหญ้าเกาะอัดฟางพร้อมลุยค่ะ ตัวนี้ PTO พร้อมใช้เลยนะคะยางก็สวยๆนะ ยางหลังสวย ยางหน้าเป็นยางใหม่สำหรับแทรกเตอร์ยันมา EF494 คันนี้นะคะ อุปกรณ์เราให้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานหลังเป็นผานใหม่ 6x24 CMT เป็นผานใหม่ในราคาเพียง 388,000 บาทเท่านั้น 388,000 บาท ถ้าถูกใจสภาพราคาต่อรองได้แน่นอนนะจ๊ะสำหรับ EF494T คันนี้รถแทรกเตอร์ยันมาขนาด 49 แรงม้า 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะคะพวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้ขับขี่ง่ายคล่องตัวในการทำงานมาน้อยด้วย 988 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ทุกระบบสมบูรณ์พร้อมใช้เราเช็คสภาพให้แล้วนะคะสำหรับสินค้าคันนี้กับยันมา EF494T นะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานใหม่นะคะ ตัวนี้เครื่องดีนะคะ ทุกระบบเราเช็คให้แล้วนะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ Direct Injection เนี่ย พร้อมใช้เลยเบาะนั่งนุ่มๆ ไม่มีขาดนะคะ ตัวนี้สีสันเดิมๆนะคะ สวยงามเดิมๆตามเรียกว่าถูกใจคนที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์สวยๆ เดิมๆอยู่นะคะ กับยันมา EF494T ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ทุกระบบพร้อมใช้นะคะ สวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้ใครที่มองหารถยันมา 49 แรงอยู่ตัวนี้ตอบโจทย์แน่เลยนะคะ ด้านหลังงามๆเลยนะคะ ด้านท้ายเนี่ย PTO พร้อมปั่นนะคะ ปั่นตัดหญ้าปั่นอัดฟาง ปั่นโรตารี่ ปั่นสูบน้ำปั่นพ่นยาได้เลยนะคะสำหรับยันมา EF494T คันนี้ อุปกรณ์หลังให้เป็นผานใหม่ 6x24 CMT ในราคาเพียง 388,000 บาทเท่านั้น 388,000 บาทเท่านั้นสำหรับแทรกเตอร์ยันมา 49 แรงคันนี้ พร้อมใบมีดและผานใหม่ สนใจทดลองขับกันได้เลย ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันปิ่นพร้อมให้บริการ ขอบคุณค่ะ